ใครบอกอันนี้ไม่น่ากลัว
เป็นไงบ้าง
ใครบอก
ฮัลโหล
พร้อมหรือยัง กลัวปะ เขากลัวจบ
ปีนี้เขาจัดเต็มบ้านผีมาถึง ห้า หลัง และ scare zone อีก สาม โซน แล้วก็มี live show อีก สอง อัน แนทจะเล่นครบไหมไปดูกัน
จุกดิกขอแบบว้า Descent into hell
มา
ตีสองไม่ใช่เหรอ
ที่สองเหรอ่ะ
อา recap เริ่มใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ถ่าย timelapse
เมื่อกี้มันเลเวลอะไร
เมื่อกี้อันแรก เมื่อกี้คือด่านแรกคือการซ้อมตกนรกเป็นไงครับใช่
เลเวลหนึ่งเหรอ
มันคือการซ้อมตกนรกเป็นด่านแรกที่ทุกคนจะได้เจอนะ
โดนผลัก
ใครพาก
ใครไม่รู้มาผลัก
เออ เฮ้ย นี่เขามีแต่งเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ ทุกคนดู ไหนบอกจะไป ไหนแม่บอกว่าจะไปไหนแม่บอกว่าจะไปวิ่งไล่เขา ไหนบอกจะไปวิ่งไล่เขาไงเมื่อกี้
อีไม่คิดว่าจะวิ่งกูจริง
ไหนตอนแรกกูนึกมันไม่กลัวเมื่อกี้มันก็กรี๊ดอยู่นะ
ไม่ตกใจด้วยว่าเป็นคนที่มันแบบว่าอยู่ๆไม่ก็ออกมาอย่างเงี้ยเหี้ยนั่นน่ากลัว
เออ ไปดูด่านที่สองกัน
ห้าสิบนาที
อันเลเวลที่สองออออะไรนะออสี่เดส
เอาอ่ะอันนี้
เออเอาอะไรเดสอะไรเดสอ่ะเออ
หนังใน Netflix ไงที่เป็นซอมบี้เกาหลีอ่ะ
อืม เฮ้ยอันนี้ดูแถวไม่ขนาดเมื่อกี้ อ๋อโอเคก็ขนาดเมื่อกี้แหละเมื่อกี้บอกแถวไม่ขนาดเมื่อกี้
อย่าพูดไป
ใครตีกันใครตีกัน
เออเออเออ
ทำไมเจอผีเหรอ
เจอผีผีหมู
นิวบุลลี่ออกอากาศไม่ได้
เจอผีเปล่าเจอผีเปล่าเดี๋ยวเจอผีเปล่าเจอผีเปล่า
ผีกระชากหัว
ว้าย อันนี้ออกกันได้
แซกหู
ออกอากาศไม่ได้กับเดิมตีกันเอง
บูลลี่เหรอ
ทุกคน All of us are dead เป็นยังไง
เหนื่อย เต็มคอหัวใจเต้นตุบ
<laughs> พี่แนทอยู่หลังสุดนะครับ
อันนี้สมจริงกว่า
แรงมาก
เรารู้สึกว่า All of us are dead อะไรนะใช่ไหม
ดีกว่าดีกว่าอันแรกนะ
มันใกล้ชิดเกินไปจะเหยียบหัวผีเอา
แล้วแบบมือก็จะแบบคว้าเราอยู่แล้วอะ
ยิ่งกว่าแรกยิ่งกว่าแรก
เออไปไปต่อไปต่ออ้าวเซลฟี่ได้ด้วย เอาเซลฟี่ได้ด้วยเหรอ แสดงมันคือบ้านเลยนะลุงกริม
กริมกริม
บ้านคุณกริม
อ่า
รู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวแต่ว่า detail ผีสวย
แต่สวยข้างในแต่งสวยมาก
detail ผีสวยมาก
แต่ว่าแบบสั้นๆนะไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
หรือว่าเราดัน โอ้แต่ข้างหลังเขากรี๊ดออกมาเลย น้ำอมฤต นี่เอ้ยอ๋อ
รถอะไรอ่ะ
บลูเบอร์รี่ พี่นิวไปสืบแฟลชให้ไนท์สิ เออ เปรี้ยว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 
อ้าวแฟดไปไหน
ไปมาก
อันนี้อะไรอ่ะ
คุณยายเกินเกิดใหม่
คนสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ
เขาเป็นคนสุดท้าย
คนสุดท้ายอีกแล้ว
อ่าบ้านบ้านอาม่าเป็นไงบ้างครับ
มึงกลัวดิ ผมจริง
ไม่รู้สึกชอบห้องไอ้นี่ ห้องห้องที่มันเป็นศพห้อยๆอ่ะ
อ่
อ๋อที่
มั
า
มันเป็นห้อยแล้วมัน
นแนบชิดแล้วแบบแล้วมันมีคนที่เนื้อหน้าเนื้อหน้าเนื้อเละๆเหมือนหน้าที่เป็นหนังศพอยู่อ่ะ
มันมีพลาสติกแบบหุ้ม
อ่าเหมือน butcher อะถือถือ
เออแต่คุณยายกูไม่ได้โฟกัสเลยคุณยายน่ารักคุณยายดู chubby ใช่ไหมคุณยายดู chubby แล้วก็มีพี่นิวอ่ะตกใจเพราะพี่นิวอยู่หลังสุด
เออช้อปปี้ช้อปปี้ไปหน่อย แล้วพี่เนทมีไปตกใจใครมึงเปิดมาตกใจคนที่เขาเป็นยืนคุมอ่ะ
เนี่ยแล้วตกใจใคร
อ่าตกใจ
เออตกใจพนักงาน
staff
อ๋อ
หันไป sorry ใหญ่เลย
staff ทำงานเต็มที่มาก
ตกใจ staff
อันนี้ควันขโมงโฉงเฉง หลังดีข้างหลังเหมือนเป็นผู้ประสบภัยกันอะ
เหมือนเขาพ่นหมอกยุง
เออ ใครใครเป็นยุง <laughs> ต่อไป The Weekend เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเปล่ามาเข้าห้องน้ำตรงข้างหลังเนี้ย
ยิ่งดึกยิ่งเข้าเร็ว
เออ เออ <laughs> เต้นตามแผ่นเสียง พี่นิวเต้นตามแผ่นเสียง <laughs> กลับมาปกติแล้ว
มันเร็วแล้วนะ
อยากเต้นตามแผ่นเสียงดิเต้นตามแผ่นเสียง
มันไม่ยานแล้ว
เต้นตามแผ่นเสียง เจล
ใครบอกอัน
เป็นไงบ้าง
ฟรีเจน
นี้ไม่น่ากลัว ใครบอก
หนูบอกแล้ว เป็นไง recap
อันนี้สนุกนะ
ตกใจทุกดอก
เออ
ตกใจทุกดอกแล้วบอกว่าไม่กลัว
ตอนนี้ตอนนี้
ไม่แล้วคือกูแบบ
เราล่อแขกมากเลย
หลังๆแบบผีกรีดตลอดกูแบบไม่อยากเดินด้วยแล้ว
แล้วบอกกรีดปุ๊บ กรีดปุ๊บแพ้กรีดปุ๊บแพ้
กรีดคือวิ่ง
โอ้โหครับ น่ากลัวตรงนี้เนี่ยแหละ detail สามนิ้ว
เนี่ยดู มาเป็นแบบ
แง่งเลยจ้า โอ้ นานแล้วจะกลับบ้านเลย ยกมือหน่อยยาย